สวัสดีค่ะ เจ เค โนมาแนะนำที่สวนพร้อมบ้านหนึ่งหลังนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะ ขนาดเนื้อที่ เจ็ดสิบ ตารางวาค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ เป็นที่ดินโฉนดค่ะทุกท่าน โฉนดครุฑแดงนสสี่จนะคะ ตามนี้เลยค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ ในราคา สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ อยู่ที่สันป่าตองหมู่เจ็ดทุ่งกระโตก บ้านน้ำรัด ดงก่ำ ซอยเก้า อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนมีเพื่อนบ้านทำเลเหมาะแก่การอยู่อาศัยค่ะ ราคาถูกด้วย สามแสนห้าหมื่น บาท บ้านพร้อมที่ดิน เจ็ดสิบ ตารางวานะคะ สนใจติดต่อสอบถามหรือต้องการนัดชมพื้นที่จริง ท่านสามารถติดต่อโทรคุยโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อเจ้าของที่ดินตรงนี้โดยตรงเลยนะคะ คุยกันได้นัดหมายเข้าชมพื้นที่จริงโดยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อเดินทางเข้าไปชมสภาพแวดล้อมนะคะ แอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ